สวัสดีค่ะพบกับ Udy ETM อีกแล้วนะคะ นักวิชาการศึกษาซึ่งเป็นเจ้าของ e-commerce shopping online platform คลิปนี้มีเคล็ดลับดีๆอีกแล้วมาดูกันว่าอะไร แน่นอนค่ะ คนที่ตามครูดี้อยู่ก็จะเห็นว่าเมื่อคลิปที่แล้วเราพูดถึงการ up level โดยการสร้างหนามทุเรียนรอบตัวกันไปแล้วนะคะ คนที่ยังไม่ได้ดูคลิปก็ย้อนกลับไปดูคลิปเดิมนะคะสำหรับวิดีโอคลิปนี้เราจะก้าวไปอีกก้าวหนึ่งก้าวนี้สำคัญมากพอๆกันแบบพลาดไม่ได้เลย มาดูกันว่าก้าวที่จะก้าวต่อไปนั้นคืออะไร แน่นอนที่สุดนะคะหลังจากที่ทุกคน up level กันไปแล้วโดยการสร้างหนามทุเรียนคลิปนี้อูดี้มาบอกเลยว่าทุกคนจะต้องแนะนำผู้ประกอบการเพื่อนำสินค้าเข้ามาวางจำหน่ายในแพลตฟอร์มค่ะ ทำไมครูดี้ถึงแนะนำให้ทุกคนไปเชิญชวนผู้ประกอบการนำสินค้ามาวางจำหน่ายในแพลตฟอร์ม เพราะว่า สินค้าที่นำมาวางจำหน่ายในแพลตฟอร์มนั้นนะคะเมื่อจำหน่ายได้ทุกออเดอร์ผู้แนะนำจะได้ค่าคอมมิชชั่น 1% ไปตลอดกาลเลย เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นช่องทาง อีกช่องทางหนึ่งซึ่งสามารถทำรายได้กับแพลตฟอร์ม eat24mall.com ซึ่งไม่อยากให้ทุกคนพลาดนะคะทุกคนคะช่องทางออนไลน์ในปัจจุบันนี้บอกได้เลยว่ากำลังได้รับความนิยมมากๆ ทั้งการจับจ่ายใช้สอยซื้อสินค้าและบริการต่างๆเนี่ยผู้บริโภคเขาหันมาซื้อสินค้าและบริการผ่านช่องทางออนไลน์กันเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นการแนะนำให้ผู้ประกอบการเนี่ยนำสินค้ามาวางจำหน่ายบนแพลตฟอร์ม eat24mall.com เนี่ยนอกจากที่จะช่วยเหลือนะผู้ประกอบการให้มีช่องทางการจำหน่ายได้มากขึ้นแล้วนะคะโอกาสในการจำหน่ายสินค้าได้มากขึ้นแล้ว ตัวเราผู้แนะนำก็จะได้ประโยชน์ไปด้วย เพราะว่าทุกออเดอร์ที่มีการสั่งสินค้าและบริการ เราจะได้ค่าคอมมิชชั่น 1% ด้วย เพราะฉะนั้นหลังจากที่ทุกคนมีหนามทุเรียนรอบตัวกันแล้วเนี่ยนะคะวันนี้แนะนำให้ทุกคนเนี่ยเชิญชวน ชักชวน ผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรนะคะ OTOP SME หรือว่าเจ้าของโรงงานใด ๆ ก็แล้วแต่นะคะนำสินค้าของพวกเขาหรือบริการของพวกเขามาวางบนแพลตฟอร์ม eat24mall.com นะคะเพราะทุกตัวจะสร้างรายได้ให้กับทุกฝ่าย ทั้งผู้ประกอบการ ทั้งผู้บริโภค และทั้งตัวในห้างเองได้สามได้กับ Udy ETM มาฟังคลิปต่อไปกันนะว่า Udy มีช่องทางการสร้างรายได้อื่นๆ แบบไหนที่น่าสนใจกับ eat24mall.com กันอีก อย่าลืมคลิกลิงก์นะคะมีคำถาม ถามไปเลยในหน้าโปรไฟล์ครูดี้หรือติดต่อได้ทุกช่องทางเลย และพบกันใหม่สวัสดีค่ะ